ด้วยความที่โลกดิจิทัลนะครับเข้ามามี บทบาทในชีวิตของเรา คุณทราบไหมครับ ประเทศไทยของเรามีการประกาศใช้พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งมีวัตถุประสงค์หลักก็เพื่อคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของเรา และคุณทราบไหมครับ หน่วยงานที่มีการจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคล การประมวลผลหรือการเผยแพร่ จะต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลนั้นๆ จึงส่งผลให้หน่วยงานหลายภาคส่วนหันมาให้ความใส่ใจในเรื่องนี้ อาจจะมีการละเมิดกฎหมายตัวนี้ อาจจะทั้งตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ แต่วันนี้เรามีแนวทางการจัดเก็บข้อมูล log file นะครับ ให้สอดคล้องกับตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล สวัสดีครับ ผมอลินครับ เป็นพิธีกรรับเชิญในวันนี้นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญจาก Softnix เช่นเคยครับ พี่ท็อปครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องการจัดเก็บข้อมูล log file ตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA นั่นเองนะครับ
ครับ
ผมอยากจะทราบว่าทางผู้ชมทางบ้านก็คงอยากทราบว่าปกติ log file ครับมันดูเป็นค่อนข้างเป็นประเด็นที่เป็น IT นะครับ เป็นเทคนิคมันมีความเกี่ยวข้องกับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือกฎหมาย PDPA นี้ยังไงในมุมไหนบ้างครับ
ก็แนะนำตัวเองนิดนึงนะครับผมรุจิรพงษ์ฤทธิ์วงศ์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Softnix ในมุมของการจัดการ log ตามพรบ PDPA นะครับมีบทบาทช่วยได้เยอะมากนะครับแล้วก็หลายๆองค์กรก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับคืออะไรอธิบายให้เข้าใจง่ายๆอย่างนี้ละกันข้อมูลส่วนบุคคลเป็น2ชนิดละกันมี2ประเภทละกันเข้าใจอย่างนี้ก่อนข้อมูลทางตรงนะครับกับข้อมูลทางอ้อมข้อมูลทางตรงคืออะไรคือข้อมูลที่เราเห็นนะครับ เราดูทันทีเรารู้เลยว่าคือใครอย่างเช่นชื่อนามสกุลนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเราอาจจะเอาหมายเลขนี้ไป query หรือว่าไปดูจากทะเบียนหรืออะไรพวกนั้นได้เรียกว่าข้อมูลทางตรงนะครับ ส่วนข้อมูลทางอ้อมคือข้อมูลที่เราดูเราอาจจะยังไม่ทราบว่าคือใครแต่เมื่อไหร่เราสามารถที่จะเอาข้อมูลอื่นมาประกอบกันนะครับ เราก็จะนำทางไปสู่หมายถึงว่าทราบไปสู่ว่า คนคนนั้นคือใคร เรียกว่าข้อมูลทางอ้อมต้องเอาข้อมูลอื่นๆมาประกอบกันอีกทีหนึ่งครับตัวอย่างอย่างเช่นอะไรดีถ้าเป็นในวงการ IT นะครับเราพูดถึงเรื่อง IT คือ IP address นะครับ เราใช้เครือข่ายคอมพิวเตอร์เราเล่นอินเทอร์เน็ตเราอะไรต่างๆมันจะมี IP address อยู่ในเรื่องของ ข้อกำหนดที่ระบุไว้ใน GDPR ของยุโรปนะครับเขากำหนดไว้ว่า IP address ก็คือข้อมูลส่วนบุคคลชนิดหนึ่งนะครับ เพราะอะไรคือข้อมูล IP address มันรู้พิกัดว่าเราอยู่ที่ไหน อยู่ประเทศอะไรทำนองนี้มันรู้ตรงนั้นนะครับ ข้อมูลถัดมาทางด้าน IT อย่างเช่น email address นะครับ เราใช้ email address ชื่ออะไร มันจะสามารถที่จะมีโอกาสนะครับ สามารถที่จะสืบค้นหรือว่าติดตามต่อไปว่าเจ้าของ email address นี้คือใครอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นข้อมูล IP ข้อมูลอีเมลนะครับ หรือแม้กระทั่ง username ก็สามารถที่จะใช้ในการเชื่อมโยงมาหาตัวบุคคลนั้นได้ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคล ทางอ้อมชนิดหนึ่งเหมือนกัน ทั้งข้อมูลทางตรงและข้อมูลทางอ้อม ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลทั้งสิ้นนะครับ เข้าข่ายตามพรบนี้ทั้งสิ้นที่เราจะต้องควบคุมนะครับ เพื่อไม่ให้หลุดออกไปนะครับ เพื่อไม่ให้ถูกโจรกรรม ถูกขโมยออกไปจากองค์กรเพื่อเอาไปทำประโยชน์อื่น ๆ ที่เจ้าของข้อมูลไม่ทราบอย่างนี้เป็นต้น
ในส่วนของการเก็บข้อมูล ตามข้อมูลตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยครับมี process หรือมีขั้นตอนการปฏิบัติไหมครับ
ผมขออนุญาตอธิบายอย่างนี้ในเรื่องของกระบวนการหรือ process นะครับ
ครับ
อยู่ 5 กระบวนการหรือว่า 5 step ด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือเราควรจะต้องมี เขาเรียกว่ามี framework ในการทำงานก่อน มันเหมือนกับว่าสมมุติว่าเราจะเดินทางไปที่เชียงใหม่ใช่ไหมครับ เราจะไปวิธีไหน เราจะขับรถไปไหม หรือว่าขึ้นรถโดยสารนะครับ หรือว่าขึ้นเครื่องบิน ไม่ว่าจะเป็นทางไหน เราก็ถึงปลายทางเหมือนกัน การเลือกวิธีการหรือว่าการเลือก framework ที่จะปฏิบัตินะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเลือกก่อนว่าเราจะ comply หรือว่าเราจะปฏิบัติตามพรบ PDPA เนี่ยด้วยวิธีการอะไร framework ทุกวันนี้มีอยู่หลายตัวมีอยู่หลายหลายเรื่องด้วยกันนะครับ แต่ว่าในเรื่องนี้ในจังหวะเวลานี้เราอาจจะไม่ได้พูดถึงรายละเอียดลึกเรื่องนั้นนะครับ แต่ผลลัพธ์ของการมี framework หรือว่าการเลือก control framework คือเราจะได้นโยบายการควบคุมข้อมูลออกมา นโยบายนี้คืออะไรอย่างเช่น เราจะระบุว่าใครเป็นคนถือครองข้อมูลนี้ อยู่ใครเป็นคนรักษาดูแลรักษาแล้วกันนะครับ ใช้คำนี้แล้วกันจะได้ง่าย แล้วปัจจุบันเก็บอยู่ที่ไหน ใครเข้าถึงได้บ้าง
ครับ
แล้วถ้าเกิดมันหลุดออกไปจะต้องมีแผน นะครับ มีกระบวนการรับมือยังไง อะไรทำนองนี้เขาเรียกว่าเป็นนโยบาย เป็น policy ออกมา เป็น data policy ออกมา พอเราทำเรื่องของ data policy เสร็จนะครับสำคัญนะครับจะต้องทำก่อนนะครับ พอเราทำ data policy เสร็จก็สู่step ที่ 2 ก็คือการทำพวก data classification นะครับ คือการแยกออกก่อนว่าในองค์กรเรานะครับ มีข้อมูลส่วนบุคคลอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ องค์กรทั่วไปผมถ้านึกภาพตามนะครับ มีแผนกเขาเรียกอะไรแผนกขายนะครับ แผนกเซลล์แผนกการตลาด แผนกบุคคลนะครับ แผนกให้บริการลูกค้าหลังการขายหรือว่าแผนก service แต่ละแผนกมีบทบาทหรือมีข้อมูลส่วนบุคคลอยู่ทั้งสิ้นนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น แผนกบุคคลก็มีข้อมูลพนักงานอยู่
ครับ
ข้อมูลพนักงานก็ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลถูกไหมครับ แผนกการตลาดมีข้อมูลลูกค้าอยู่ ข้อมูลลูกค้าก็ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้อง classify นะครับ classification ออกมาให้หมดก่อนว่า ในองค์กรของเราเนี่ยมีข้อมูลส่วนบุคคลครับอยู่ที่ใดอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ มากน้อยเท่าไหร่ ประเมินออกมาก่อนครับว่าที่มีอยู่เนี่ย มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลระดับไหนเรียกว่างี้กันระดับไหน ทางตรงทางอ้อมไหม อะไรทำนองนี้ classification ออกมานะครับ แล้วก็พอ classification ออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ถัดมาต้องทำก็คือ เราจะต้องมาระบุด้วยว่า ข้อมูลชุดนั้นที่เราเก็บอยู่เนี่ย เราเก็บด้วยฐานอะไร เราเก็บด้วยกระบวนการอะไร
อืม
เขาเรียกว่าฐานในการจัดเก็บอะไรบ้าง ซึ่งในส่วนของฐานการจัดเก็บเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอีกทีตอนท้ายๆนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะยาวอยู่
ครับ
พอเราทำเรื่องกระบวนการนี้เสร็จ step ที่ 3 ก็คือ เริ่มทำเรื่องของ security protect ละนะครับ เรื่องการป้องกันต่างๆ จากนโยบาย data policy ออกมานะครับ เราก็เอานโยบายตรงนั้นเอามาปฏิบัติ วางจัดการไฟล์ของว่าไฟล์ข้อมูลส่วนบุคคลกระจัดกระจาย ทุกคนมีอยู่ในเครื่องโน้ตบุ๊กทุกคนหมดอย่างนี้เป็นต้น เราอาจจะรวบรวมเข้ามาจัดเก็บให้เป็นระบบ ข้อมูลส่วนบุคคลที่เคยใครๆก็เข้าถึงได้ เราอาจจะต้อง จำกัดสิทธิ์ละนะครับจำกัดสิทธิ์การเข้าถึง เข้าถึงได้เฉพาะคนที่ได้รับสิทธิ์อนุญาต ใครไม่ได้รับสิทธิ์อนุญาตก็ควรจะต้อง ไม่สามารถไม่ต้องให้เข้าถึง เพราะว่ามันโอกาสที่จะข้อมูลหลุดรั่วออกไปก็มีสูงใช่ไหมครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับคือเรื่องของการทำพวก Data Security ซึ่งองค์กรหลาย ๆ องค์กรก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ รวมทั้งเรื่องของการลงทุนนะครับนำเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาเพื่อช่วยในการปกป้องในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลให้กับลูกค้าให้กับพนักงานพวกนี้ อยู่มากมายเลย ซึ่งบทบาทของ Softnix เองในเรื่องของ Log Management Solution นะครับก็เข้ามาช่วยในเรื่องนี้เช่นกัน พอเราทำเรื่องของ Data Security เสร็จนะครับ เราก็มาพูดถึงเรื่องของการ Monitor มาตรวจสอบดูแล้วว่าที่ผ่านมาหลังจากที่เราลงมือปฏิบัติทำทุกอย่างที่ดีที่สุด ณเวลานั้นไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เรามา monitor ดูว่า มันเกิดอะไรเกิดขึ้นบ้าง หลุดมันมีข้อมูลหลุดรั่วออกไปไหมนะครับ มีการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล จากบุคคลที่เราไม่ได้รับอนุญาตหรือเปล่าอะไรทำนองนี้เราจะต้องทราบในเรื่องนั้น นั่นก็คือเรื่องของการทำพวก monitoring เรื่องการทำ reporting แล้วท้ายที่สุดพอเราทำทั้งทุกกระบวนการทั้ง 4 กระบวนการเสร็จ กระบวนการสุดท้ายเป็นกระบวนการที่สำคัญด้วย นั่นก็คือการให้ความรู้กับคนในองค์กรครับ เราอาจจะต้องมีการจัดอบรม การจัดให้ความรู้กับคนในองค์กรว่าการรักษาข้อมูลส่วนบุคคลมันสำคัญยังไง มีผลกระทบกับองค์กรยังไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบทางด้านชื่อเสียงขององค์กร หากข้อมูลส่วนบุคคลหลุดรั่วออกไปเป็นข่าวใช่ไหมครับ ก็ย่อมส่งผลภาพที่ไม่ดีต่อองค์กรเกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งการทำข้อมูลส่วนบุคคลหลุดแบบไม่ได้ตั้งใจ นะครับ อะไรทำนองนี้ก็เป็นข้อผิดพลาดที่เขาเรียกว่าอะไรเป็น human error นะ ก็เป็นข้อผิดพลาดตรงนั้น ซึ่ง ถ้ามีการอบรมมีการสร้างความรับรู้ หรือว่าเรียกว่า awareness นะครับที่ดีพอเผลอๆเราอาจจะต้องไม่ต้องถึงขั้นต้องมาลงทุนมากมายก็ได้ เป็นแนวทางที่ฝ่าย IT ครับจะต้องทราบอยู่ 2 เรื่องใหญ่ๆ อย่างแรกเลยครับ คำนึงถึงเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลยังไงให้ปลอดภัยครับ ข้อมูลที่ว่านี้ก็คือข้อมูลส่วนบุคคล ตลอดจนเรื่องของข้อมูล log ก็ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเช่นกัน อย่างที่กล่าวไว้แล้วตอนต้นนะครับ คือเรื่องของหลักการของ CIA นะครับ ก็คือ confidentiality นะครับ integrity แล้วก็ availability นะครับ หลักการนี้ confidentiality คืออะไรก็คือการกำหนดชั้นความลับครับ ไฟล์ข้อมูลนี้ของไฟล์ส่วนบุคคลของฝ่ายการตลาดนะครับ คนที่ดูแลทางด้าน อาจจะเป็นหัวหน้าแผนกฝ่ายการตลาด คนที่อยู่ในพนักงานของฝ่ายการตลาด สามารถเข้าถึงข้อมูลของลูกค้าได้ แต่ฝ่ายอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องก็ไม่ควรจะให้เข้าถึงได้ ข้อมูลของพนักงานนะครับ ฝ่ายบุคคลสามารถเข้าถึงได้ แต่ฝ่ายอื่นก็ไม่ควรจะสามารถให้เข้าถึงได้ ตลอดจนข้อมูลที่เป็นลักษณะของการประเมินหรือว่าทำให้ เจ้าของข้อมูลเองรู้สึกว่าตัวเองตรงนั้นหลุดออกไปครับ มันจะส่งผลต่อตัวเขาเองอย่างเช่น อาจจะทำให้เขาอับอายนะครับ อาจจะทำให้เขาเสียชื่อเสียงอย่างนี้เป็นต้น ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่แต่ละฝ่ายที่มีหน้าที่จะต้องรักษาดูแลรักษาตรงนั้น เพราะฉะนั้น confidentiality คือการกำหนดชั้นความลับกำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึง ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่องค์กร IT ครับฝ่าย IT จะต้อง นำไปปฏิบัติ อันที่ 2 เวลาไฟล์ที่เราจัดเก็บเสร็จนะครับ เราควรจะมีวิธีการมอนิเตอร์เพื่อดูความถูกต้องของข้อมูลนะครับ อย่างเช่น ข้อมูลนั้นมีการหาในการเข้าถึงข้อมูลตัวนี้น่าเชื่อถือเพียงพอหรือเปล่านะครับ การทำพวก hashing หรืออะไรต่างๆ พวกนี้ ก็จะต้องมีบทบาทเข้ามาสำคัญนะครับ มีส่วนสำคัญ เรื่องของ availability ความพร้อมในการใช้งาน เวลาเราจัดการจัดเก็บข้อมูลพวก ข้อมูลส่วนบุคคลเสร็จเรียบร้อย ไม่ใช่ว่า ต่อไปก็คือ เข้าถึงไม่ได้ เข้าถึงยาก มันจะทำให้ ผู้ใช้ครับไม่อยากที่จะปฏิบัติตามนโยบายนั้น สุดท้ายเองข้อมูลส่วนบุคคลก็จะถูกกระจัดกระจาย เพราะว่าไม่มีการเข้ามาใช้ในสิ่งที่เราออกแบบไว้ให้
ครับ
นะครับ พอมันไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เราออกแบบไว้ให้ตาม Data Policy ใช่ไหมครับ นโยบายตรงนั้นก็จะถูกบังคับใช้ยาก โอกาสที่จะทำให้ประสบสำเร็จมันก็ยาก เพราะฉะนั้นฝ่าย IT ควรจะตระหนักในเรื่องของ CIA นะครับ การออกแบบนะครับเรื่องการจัดเก็บข้อมูล ความถูกต้องและความพร้อมต่อการใช้งานก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ อย่างที่ 2 เองครับ ควรจะคำนึงถึงเรื่องของ การวางกำหนดมาตรการครับ การกำหนดนโยบายหรือวางมาตรการยังไงก็ตามนะครับ เพื่อป้องกันข้อมูลส่วนบุคคลนั้นรั่วไหลหรือว่าหลุดออกไป หรือที่เรียกว่า Data Breach นะครับเราอาจจะตรวจสอบเหตุการณ์นะครับ การเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล ที่เราไม่ได้รับอนุญาต หรือที่เรียกว่า unauthorized access เราอนุญาตเฉพาะฝ่าย Marketing แต่ฝ่าย ที่ไม่ใช่ฝ่าย Marketing สามารถเข้าถึงข้อมูลนี้ได้อย่างนี้เป็นต้น เราควรจะตรวจสอบ เหตุการณ์เหล่านั้นนะครับ ซึ่งมันมีอยู่ใน log อย่างที่ 2 ก็คือ ภัยคุกคามต่างๆ ที่เกิดขึ้นในเครือข่ายคอมพิวเตอร์ อย่างเช่นพวกไวรัสนะครับ ransomware malware ต่างๆ พวกนี้สิ่งต่างๆ เหล่านี้หลังๆเนี่ยเวลาโดนเวลาติดนะครับ มันมักจะสิ่งที่กระทำส่วนใหญ่เลยก็คือการขโมยข้อมูลส่วนบุคคลนั้นออกไป
ครับ
เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมอนิเตอร์เราจะต้องตรวจสอบเหตุการณ์เหล่านี้ นั่นก็คือเป็นในแง่ของ security สรุปก็คือเรื่องของการจัดเก็บให้ปลอดภัยตามแนวทางของ CIA 2 ก็คือการวางนโยบาย การวางกำหนดมาตรการในการป้องกัน Data Breach นะครับ หรือว่าข้อมูลรั่วไหลก็มี 2 ส่วน ถามว่าถ้า log เนี่ย มันเราช่วยอะไรได้บ้าง
ครับ
กับสิ่งเหล่านี้
ครับ
จริงๆ ช่วยได้ทั้ง 2 เรื่องนี้เลยนะ
ครับ
ทั้งเรื่องของการจัดเก็บแล้วก็เรื่องของการป้องกันเรื่องของ Data Breach ทาง Softnix เองครับ เราได้ทำการรวบรวมข้อมูลว่า ข้อมูลส่วนบุคคลที่โดยเฉพาะในเรื่องของ log เนี่ยประเภทของ log ที่บันทึกข้อมูลอะไรก็ตามที่เป็นข้อมูลที่เป็นการกระทำกับข้อมูลส่วนบุคคลมีกี่ประเภท ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่ามัน มีด้วยกันอยู่ 7 ชนิดที่เราจะต้องจัดเก็บ log นะครับ อย่างแรกเลยก็คือระบบที่ ใช้ในการจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ระบบนี้คืออะไรอย่างเช่น Database ทุกองค์กรมี
อืม
Database แน่นอนครับ Database นั้นอาจจะให้บริการเป็นระบบ CRM ระบบ ERP ต่างๆ หรือแม้กระทั่งระบบของฝ่ายบุคคลนะครับ ระบบ Payroll พวกเนี้ยนะครับก็จะมี Database อยู่ Database มีข้อมูลส่วนบุคคลอยู่นะครับ เราอาจจะต้องเข้าไปจัดเก็บ log ของ Database ตัวนั้นด้วยนะครับ เพื่อให้เรามอนิเตอร์รู้เหตุการณ์ในการเข้าถึงได้ ประเภทถัดมาประเภทที่2นะครับคือระบบที่ใช้ในการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลครับ อย่างเช่นหลังๆนี้มีเรื่องของ AI Machine Learning ใช่ไหมมีการทำพวก
ครับ
Business Intelligence หรือว่า BI นะครับ มีการทำพวก Analytics พวกเนี้ย นั่นคือการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลทั้งสิ้นนะครับ เราควรจะต้องจัดเก็บ log ของเหตุการณ์การประมวลผลข้อมูลตรงนั้นด้วย ประเภทที่3นะครับคือประเภทของระบบที่ทำหน้าที่เผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคล เผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลอะไรบ้าง คืออย่างเช่นเว็บเซิร์ฟเวอร์ เว็บเซิร์ฟเวอร์อาจจะเป็น report server หรือแม้กระทั่งเป็น API Gateway เป็นช่องทางในการที่จะ เผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลได้ทั้งสิ้นนะครับ เราอาจจะต้องเก็บ log ของ service เหล่านั้นด้วยนะครับถ้ามีให้บริการอยู่ ถัดมาประเภทที่ 4 คือระบบที่ทำหน้าที่ในการส่งต่อข้อมูลส่วนบุคคลครับ number one เลยก็คืออีเมลนะครับ
ครับ
บางทีอาจจะมีการแนบไฟล์ ข้อมูลส่วนบุคคลหลุดออกไปจากอีเมลอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราอาจจะต้องเก็บ log ของ mail server ด้วย นอกจากเมลมันจะมีอะไรบ้างพวก FTP พวก file server file share ต่างๆ ก็ถือว่า เป็นช่องทางในการเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลได้ทั้งสิ้น ประเภทถัดมาประเภทที่5นะครับ คือระบบ Monitoring ระบบแจ้งเตือนการรั่วไหลของข้อมูลหรือว่า Data Breach พวกนี้เราอาจจะต้องเก็บหลักฐานนะครับ การแจ้งเตือนการโดนโจมตีภัยคุกคามต่างๆ ที่เกิดขึ้นในเครือข่าย เพื่อที่จะใช้ในการตรวจสอบและวิเคราะห์ต่อว่า มันมีการกระทำ ในการขโมยข้อมูลส่วนบุคคลออกไปโดยที่เราไม่รู้ตัว อาจจะเกิดจากติดไวรัส อาจจะเกิดจากโดนแฮกเกอร์โจมตีเข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้เราอาจจะต้องเก็บ log พวกนี้เก็บไว้นะครับ เพื่อที่จะยืนยันว่าการหลุดรั่วของข้อมูลตรงนั้นมันอาจจะเกิดจากอะไรเราจะได้วางมาตรการในการป้องกันไว้ถูกต้อง ประเภทถัดมาคือประเภทที่ 6 คือระบบพิสูจน์สิทธิ์นะครับในการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลครับ อย่างเช่นระบบ Authentication นะครับ ถ้าองค์กรมีระบบการล็อกอินเข้าระบบข้อมูลส่วนบุคคล พวกนี้เราอาจจะต้องเก็บ log ของ ระบบพิสูจน์สิทธิ์ตรงนั้นไว้ด้วย ประเภทที่7นะครับคือ ข้อมูล log ของระบบ network นะครับทั่วๆไปในระบบ network ในองค์กรของเรานี่แหละ อย่างเช่นการเข้าถึงเครือข่ายนะครับ เครือข่ายอินเทอร์เน็ต จากข้างนอก VPN เข้ามาข้างในเครือข่ายภายใน พวกนี้เราอาจจะต้องเก็บ log หลักฐานการเข้าถึงเครือข่ายตรงนั้นไว้ด้วย เพื่อประกอบข้อมูลในการที่จะ อาจจะทั้งเรื่องของการ identify หาผู้กระทำความผิดด้วย แล้วก็เรื่องของการวางมาตรการในการป้องกัน ข้อมูลส่วนบุคคลไว้ด้วย 7 ประเภททั้งหมดเนี่ยคิดว่าน่าจะครอบคลุมไม่มากก็น้อยครับในองค์กรทั่วๆไปที่เราจะต้องวางมาตรการในการรักษาข้อมูล log ให้มีส่วนช่วยละกันมีส่วนช่วยในการที่จะปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า PDPA นะครับในองค์กรก็ถือว่า challenge ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับในการที่จะต้องปฏิบัติ
อยากทราบว่า Softnix เองก็อยู่ใน business ที่ดูแลเรื่อง log ของลูกค้า
ครับ
ทั้งเป็นไซส์ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะครับ ในมุมของ Softnix อะครับ มีประสบการณ์หรือว่ามีการทำตัว log PDPA มีตัวอย่างที่อยากจะ โชว์ให้ทางฝ่ายปฏิบัติการด้าน IT เพื่อที่ดูเป็นตัวอย่าง
ครับ
เพราะหลังๆนี้เรารู้สึกว่าตัวพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ทุกคนจะพูดเป็น word of mouth นะครับ แต่ว่าตัวอย่างที่เป็นเชิงปฏิบัติอะครับ ในฐานะที่
ครับ
Softnix เป็น vendor ด้วย เป็นเจ้าของผู้พัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าทาง Softnix มีตัวอย่างให้เราเห็นไหมครับ
ครับครับมีเตรียมมาเล็กน้อยนะครับ
ครับ ครับ
ก่อนอื่นคือการจัดเก็บ log เพื่อที่จะตอบโจทย์เรื่องของพรบ PDPA ครับเราจะต้องจัดเก็บ log จุดสำคัญก่อนที่มันจะทำให้เราทราบว่าข้อมูลส่วนบุคคลของเราครับโดนกระทำนะครับยังไงบ้าง อย่างแรกเลยก็คือองค์กรทุกๆองค์กรนะครับมีข้อมูลที่สามารถที่จะมอนิเตอร์ได้นะครับแต่ว่าอาจจะยุ่งยากในเรื่องของการจัดเก็บ log แล้วก็การจัดการด้วย สิ่งที่เขาทำก็คือเหมือนกับภูเขาน้ำแข็งนี่แหละ คือจัดเก็บเฉพาะ log บางอย่างที่ช่วยในเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์ อย่างเช่นพวก
ครับ
log เข้าถึงเครือข่าย พวก log ของ event log ต่างๆ พวกเนี้ยแต่มันจะมีข้อมูลอยู่จำนวนมากครับ ที่เราสามารถถ้าเราเก็บ log ตรงนั้นเอามามอนิเตอร์ดีๆนะครับ เราจะเห็นเลยว่า มันมีพฤติกรรมยังไงเกิดขึ้นในเครือข่ายของเรา ยกตัวอย่างอย่างแรกเลยก็คือ log ที่เกิดขึ้นจากระบบที่เป็นพวกประเภท log ที่เป็นประเภท System Audit ครับ System Audit คือ log ที่เป็นเกิดจากเหตุการณ์ในการ log in log off คอมพิวเตอร์ระบบคอมพิวเตอร์เรามันจะเก็บข้อมูล log ประเภทนี้ไว้ ถ้าเราทราบนะครับเราจะรู้เลยว่ามีการ access เข้ามาหาข้อมูลส่วนบุคคลของเราจากใครเวลาเท่าไหร่จาก IP อะไร สิ่งเหล่านี้ช่วยใช้ในการยืนยันได้นะครับ ประเภท log ประเภทที่ 2 คือประเภทที่เป็น DNS ครับ DNS log นี่ถือว่าเป็นอะไรที่เรียกว่าเป็น เรื่องยากในการจัดเก็บก่อน เพราะว่ามันเยอะมหาศาลมากนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเราเก็บได้ครับ ทุกเครื่องทุกองค์กรทุกองค์กรที่มีอยู่คอมพิวเตอร์ต้องออกเน็ต จะมีโปรโตคอลหนึ่งที่ทุกองค์กร 100%ต้องใช้คือ DNS ไม่ให้ใช้ไม่ได้ เพราะท่านจะออกเน็ตไม่ได้
ครับ
นะครับ ต้องใช้ช่องทางนี้เองก็กลายเป็นช่องทางหลักที่เป็นเหตุการณ์ในการรั่วไหลของข้อมูลส่วนบุคคล ถ้าเราเอา log DNS มาเก็บแล้วมาเปิดดูนะครับ เราจะเห็นเลยว่า มันผิดปกติ
ครับ
อย่างน้อยเราก็จะรู้แล้วว่าเครื่องนั้น โดนละโดนไม่มากก็น้อย
ครับ
เราจะได้เข้าไปป้องกันได้ถูก ซึ่ง จากที่ผมเล่ามามันก็จะมีsurvey ของต่างประเทศนะครับ ของ IDC ก็จะพูดว่า แนวโน้มเรื่องของ Data Privacy ที่หลุดออกไปด้วยวิธีการต่างๆเนี่ยก็นิยมกระทำผ่านช่องทาง DNS เพราะฉะนั้นในมุมมองของ Softnix ที่เรามีประสบการณ์ในเรื่องนี้อยู่ ก็อยากจะแชร์นะครับว่า log มันมีหลายชนิดที่เราจัดเก็บ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่องค์กรไม่ค่อยให้ความสำคัญ หรือว่าจัดเก็บน้อยก็คือ log พวก DNS log ของพวก System Audit ต่างๆ พวกนี้นะครับควรจะจัดเก็บนะครับ
ครับ
เวลาเราต้องการที่จะใช้มันส่วนใหญ่ นะครับ มันจะมีประโยชน์กับเราตอนนั้นนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราไม่โดนพรบ PDPA ละเมิดนะครับ เราอาจจะไม่ได้ใช้ต้อง ในมุมปฏิบัตินะครับของ IT เองก็ควรจะต้องจัดเก็บให้ครบไปก่อน คราวนี้พอเราจัดเก็บได้ครบเสร็จนะครับ มีข้อแนะนำเพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่งนะครับพอเราจัดเก็บเราจะมีการจัดในเรื่องของ report ในเรื่องของข้อมูลยังไง เพื่อให้ตอบสนองต่อการใช้งานของเรานะครับ เพราะว่าเวลาเราจัดเก็บข้อมูล log เนี่ย ถ้าฝ่ายไอทีน่าจะทราบดีว่าพอ log มันเริ่มเยอะ เราจะแยกประเภทไม่ออก เราจะแยกชนิดของเหตุการณ์ไม่ออก ก็อยากจะสรุปเป็น 2 หัวข้อใหญ่ๆ ตามแนวทางปฏิบัติของ ISO 27001 ก็จะมีพูดถึงเรื่องของ logging แล้วก็ monitoring ไว้นะครับอยู่ 2 จุดนะครับ Control A กับ Control ข้อ 12.4.3 นะครับ ข้อ Control A 12.4.1 จนไปถึง 12.4.2 เนี่ย ก็จะพูดถึงว่าการจัดเก็บเหตุการณ์ในประเภท access create modify delete แล้วก็พวก handle ต่างๆ เหตุการณ์ ที่เข้าข่าย object ประมาณนี้ มอนิเตอร์มันให้ดีนิดนึง ตัวที่ 2 ก็คือเรื่องของการระบุตัวตน ก็คืออย่างเช่นเหตุการณ์ประเภท login success ก็คือสำเร็จ ไม่สำเร็จก็ต้องการดูด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะดูแค่สำเร็จอย่างเดียว เพราะว่าเวลาไม่สำเร็จก็คือมีการ random password ใช่ไหมครับ มีการสุ่ม password พวกนั้นอยู่นะครับ เราก็จำเป็นจะต้องทราบด้วย ก็เหตุการณ์ประเภท login success login unsuccess พวกเนี้ยการ terminate service session ต่างๆ พวกเนี้ยก็ถือว่าเป็นประเภทเหตุการณ์ที่ฝ่าย IT อาจจะต้องเข้าไปดูแล้วก็เก็บ log แล้วก็มอนิเตอร์อย่างใกล้ชิด ทาง Softnix เองเราทำ Softnix Logger แล้วก็ Softnix Data Platform for Log Analytics เราก็ออกแบบเป็นหน้า dashboard นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อ IT ไว้ดู ที่ผมเล่ามาทั้งหมดนั่นคือประเภทของเหตุการณ์ แล้วก็ประเภทของข้อมูลที่เราต้องเก็บ
ครับ
แต่เวลา IT ต้องใช้คือเราจะเข้าไปดูหน้า dashboard หน้านี้นะครับ เพื่อดูว่าไอเหตุการณ์ต่างๆที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่เนี่ย เราจะมอนิเตอร์มันได้ยังไง อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของ Database Monitor นะครับ
อืม
ถ้าเราจัดเก็บ log ของ Database นะครับ Access Create Modify Delete นะครับ Handle ต่างๆ พวกเนี้ย เราเก็บ log แต่ละประเภท แล้วเรา Analytics ออกมาแยกออกมาเป็น dashboard เราก็จะเห็นได้เลยว่า IP อะไรนะครับเขาเรียกว่า Access Database นะครับด้วย operation ไหน Modify อาจจะ Delete อาจจะ อะไรต่างๆ Query อะไรพวกเนี้ยเราก็จะเห็นในทุกเรื่องนะครับ รวมทั้งการ access โดยวิธีผิดปกติ อย่างเช่น โดนไวรัสพยายามที่จะ access เข้ามา พวกเนี้ยเราจะเห็น
ครับ
query ที่ผิดปกติ สามารถที่จะตรวจสอบได้ หรือแม้กระทั่งเหตุการณ์ประเภท dashboard ที่ไว้โชว์เรื่องของการ login log off นะครับ มาจากอุปกรณ์อะไร มาจาก IP อะไร เวลาเท่าไหร่ แต่ว่าอย่างน้อยถ้าเราเก็บ
ครับ
log แล้วก็มีการมอนิเตอร์เหตุการณ์สำคัญสำคัญ การ login การ access นะครับ พวกเนี้ยมันจะช่วยเราปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลได้
ที่พี่ท็อปเล่ามาทั้งหมดนะครับเรื่องการจัดเก็บ log อะครับตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA นะครับอยากจะทราบว่ามันมีมุมไหนหรือว่ามีความสัมพันธ์ กับตัวพรบคอมพิวเตอร์บ้างไหมครับ
พรบคอมพิวเตอร์เราก็ต้องจัดเก็บ log เช่นกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับ
พรบ PDPA ถึงแม้จะไม่ได้พูดถึงเรื่องการจัดเก็บ log แต่เป็นแนวปฏิบัตินะครับเป็นเขาเรียกว่า guideline จะต้องดูแลข้อมูล log ด้วยเพราะถือว่าเป็นข้อมูลหนึ่งที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลด้วย อีกมิติหนึ่งหรือว่าอีกประโยชน์หนึ่งก็คือการ monitor log เพื่อที่จะป้องกันข้อมูลรั่วไหล หรือว่า Data Breach นะครับมันมีประโยชน์อยู่ 2 ด้าน ให้เห็นชัดเจนว่าเราปฏิบัติทั้ง2พรบนะครับ ในพรบ PDPA มันจะมีเรื่องของแนวทางปฏิบัติหนึ่งก็คือเราอาจจะต้องระบุฐานการจัดเก็บนะครับว่าข้อมูลส่วนบุคคลที่อยู่ใน log เนี่ยเราจัดเก็บด้วยฐานอะไร ในการจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลนะครับมันจะมีฐานในการจัดเก็บอยู่นะครับเขาเรียกว่า ฐานทางกฎหมายนะครับในพรบ PDPA มีระบุไว้นะครับอยู่ 7 ฐานนะครับฐานที่ 8 ก็คือไม่มีฐานนะครับก็อยู่
ไม่มีครับ
7 ฐานเวลาเราจัดเก็บเนี่ยเราจะมักได้ยินผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านได้ยินว่ามันจะมีฐานยินยอม ฐานยินยอมคืออะไรอย่างเช่น อารินจะเก็บข้อมูลผมอารินจะต้องขออนุญาตจากผมก่อนแล้วผมก็จะให้คำยินยอมว่าอนุญาตให้เก็บให้เก็บเท่านี้นะแล้วใช้แค่นี้นะอย่างนี้เป็นต้น อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าฐานยินยอม log ของเราครับเราจัดเก็บข้อมูล log อยู่ตามพรบคอมพิวเตอร์ข้อกำหนดอยู่เหมือนกันว่าต้องจัดเก็บ90 วันอะไรทำนองนี้ห้ามลบห้ามทำลายอะไรทำนองนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องจำแนกว่าการจัดเก็บ log ข้อมูล log ของเราครับอยู่ในฐานเช่นกันแต่ว่าเป็นฐานกฎหมายไม่ใช่ฐานยินยอมนะครับ ในฐานกฎหมายคือเราปฏิบัติ ตามข้อกฎหมายนะครับประมาณนี้หวังว่าน่าจะเข้าใจว่ามันคนละฐานกัน
ครับ
นะครับ
คนละฐานกันแต่ว่ามีความสัมพันธ์อย่างที่พี่ท็อปเล่ามาให้ฟังนะครับ
ครับ เราต้องทำทั้งคู่แต่ว่าเพียงแค่ว่าเราจัดเก็บ log มันอยู่ในฐานของพรบคอมพิวเตอร์นะครับปฏิบัติตามกฎหมายนั่นเอง
ครับ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับการจัดเก็บข้อมูล log file ตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า PDPA นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับที่รับชมครับขอบคุณครับ